Jag bara, ja men det var lite som du sa.
Ja, exakt.
Jag kanske den egentligen sitter. Man får bara krympa upp och så bara, nej men vänta, det är bara varje sitter här och håller på.
Kanske
สวัสดีค่ะพบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก้าเหมือนเดิมนะคะ เสียงแจวแจวมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะ วันนี้เรามีผัดหน่อไม้ ผัดหมี่แกงกะทิผักรวมนางเอก แล้วก็ปอเปี๊ยะเสิร์ฟโดยคลีคือเก้านะคะเนาะน้ำมันหอยกุ้งนะคะน้ำมันหอยกุ้ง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 ค่ะ คือเก้าเหมือนเดิมค่ะมื้อเจ้าค่ะเมนูของเราจะมี 6 อย่างนะคะ แต่ละวันแต่ละมือสิปรับเปลี่ยนสิ เมนูจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าหน้าตาเขาก็อาจสิคล้ายๆกัน เพราะว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมาย เพียงแค่เราเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เข้าไปเปลี่ยนสื่อเปลี่ยนทางเข้าไปมันก็เป็นอย่างอื่นไปแล้วจังซี่ค่ะ เพราะว่าอาหารไทยที่นี่เราจะทำเป๊ะๆไม่ได้นะคะเพราะสั่นขายบ่ได้แน่นอนค่ะนางตบแมงวันอยู่บ้านเลยเนาะค่ะเนาะเราก็จะดัดแปลงประยุกต์ให้เขากับรสชาติของวัฒนธรรมเขาของปากเขา เพื่อที่เราจะขายได้เพื่อที่เขาจะกินได้เราก็อยู่กันไปแบบแฟร์ๆเนาะค่ะเนาะแล้วอาหารของเฮ้านี่ทุกๆวันนี่ในช่วงอยากกินลินเอาอยากเมาลินเองนี่เราจะมี 6 อย่างนะคะ แต่หลังจากขายบุฟเฟ่เสร็จคือบ่าย2นะคะเฮาสิมีอาหารตามสั่งสากกระเบียยันเลื่อนลบหลายๆคนอาจสิว่าสาวอุดรจะเป็นหยังเจ้าคือเว้าโลดแต่ลูกค้ามาจอดหน้าร้านกับมุเจ้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับขอไปเอานางเอกมาก่อนค่ะ ไปเอานางเอกมาค่ะ ยังบ่เข้ามานะคะ สงสัยพักกันคุยโทรศัพท์คือพักกันเฮ็ดหยังนะคะ ลูกค้าของเราค่ะ
Jag vet inte. Jo, för att du hade tittat på Snapchat så sa Lena att man hade vaken. Ja, Maria hade också och öppnat upp en trädgård.
<laughs>
You'll be alright.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, okay, okay.
Det kommer alldeles strax. Jag bara ta bort den. Hej, hej! Äta här. Så, 105. Samma.
Alright, alright, alright.
Så.
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Tack! Hej då!
แอร์แทนเราทำไหม Så. Varsågod. ดูบรรยากาศนะคะ ช่วงนี้นี่สิแบบว่าค่ำเร็วมืดเร็วนะคะเพื่อนๆคะเข้านาสิเข้านาหนาวแล้วค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ตอนนี้แอนถ่ายนี่2 ทุ่มกว่าแล้วนะคะนี่ ร้านของเอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะทุ่มกว่าค่ะ <laughs> ร้านของเราเริ่มทำความสะอาดกำลังจะสิปิดแล้วค่ะลูกค้าออกกันไปหมดแล้วนะคะเนาะประมาณนี้เลยค่ะ อากาศเริ่มจะหนาวเย็นแล้วนะคะ นี่ค่ะ อากาศข้างนอกนะคะ ลมวอยๆค่ะ